สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี สำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาอัปเดตรถ ส่งมอบลูกค้านะครับผม อันนี้เป็นรถที่ คุณพ่อคุณแม่ทางจังหวัดชัยภูมินะครับเพิ่นมาสั่งจองไว้ เอาสภาพก่อนปรับสภาพกับสภาพหลังที่จากปรับสภาพมาให้เบิ่งกันนะครับผม มื้อนี้ตรงกับ อ่ามือวันที่เจ็ดมกรานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม อ่ะเป็นรถ อิเซกิ เอ็น ที่หาซี หาหาซีนะครับหาสิบสี่แรงม้าครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ อ่าขนาดสี่สูบ อ่าคุณพ่อคุณแม่มา สั่งจองไว้นะครับตั้งแต่พูดละก่อนปีใหม่พูดละ นะครับ อ่า สั่งจองไว้ ให้ปรับสภาพให้ เก็บหัวซึม แล้วก็ปรับสภาพให้ นะครับทางร้านก็ได้ ทำการแก้ไขปรับปรุงนะครับผมแล้วก็ทำสี คันนี้มาอุปกรณ์มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าพันหลังโรตารี่นะครับ อันนี้เขาก็ test ระบบ ก่อนที่จะส่งมอบอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับ อิเซกิ เอ็น ที ห้า ซี นะครับผม ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทางจังหวัดชัยภูมิเป็นอย่างสูงนะครับ อ่า ที่มาสั่งจองไว้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะดำเนินการจัดส่งให้ จนฮอดหน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็พร้อมกับแนะนำวิธีการใช้งานครับ ตัวนี้คุณพ่อก็มา test ระบบมาทดลองครับอยู่หน้าร้านแล้วนะครับ ในสภาพที่ว่าก่อนจะ เอาเข้าเก็บรายละเอียดนะครับผมก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นเบื้องตั้งแต่ ช่วงต้นคลิปนะครับผม ก็ได้รับรถสวยๆไปใช้งานครับผมก็ขอขอบพระคุณ จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์รุ่นใดนะครับผม ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแรงห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบจนถึงร้อยบ่แรงนะครับผมทางร้านก็มีให้บริการมาเรื่อยๆนะครับผม อ่าสนอกสนใจก็โทรติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผมหรือว่าจะเข้ามา ทดลองขับอยู่หน้าร้านก็ยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ อ่าฝากกดแชร์ออกไปเด้อครับอ่าเพื่อเป็นแรงอกแรงใจให้ อ่าลูกหลานนะครับ ได้มีกำลังอกกำลังใจในการ สารหานะครับในส่วนของ รถ สภาพดีๆราคาเบาๆเอามาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับผม ผ่านหลังกับสวยๆเลยครับ อ่าชุดไทยเก็บหัวซึมเปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฮดรอลิกอ่าแล้วก็เช็ค พี ที โอ ให้ อ่า สนอกสนใจโทรเลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมบริษัทที่เอสแทรกเตอร์การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัดนะครับผม ต้องขอขอบพระคุณทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับ และทุกการติดตาม สินค้าของทางบริษัทนะครับโดยดีเสมอมานะครับผม น้ำวนปกตินะครับผมตัวนี้ ได้รถสวยๆไปใส่งานนะครับผม ต้องขอขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม บริษัทที่เอ็ดแทรกเตอร์การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัดสวัสดีครับ